สวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับมื้อนี้ก็ พากันมาเก็บมะกอก ครับ นี่ครับ ต้นมะกอก หมากล่นหมดแล้วครับน่าสิเป็น ไอ้งวดสุดท้ายแล้วที่ได้เก็บ นี่ครับ นี่ก็ ผลไม้เป็นอาหารตามฤดูกาลของบ้านเฮา พอมีอยู่บ่
นี่นะ
อืม ครับ มะกอกใส่ ส้มตำก็ได้ครับใส่ก้อยกุ้งก็ได้แซ่บคือกัน
ใส่ได้หลายอย่าง
อาหารได้หลายอย่าง นี่ครับ กอก ใกล้สิหมดแล้วครับใกล้สิหมดยามแล้ว
เออคือกองไว้อยู่ฮะ
จะหน่อยก็ หากินบ่ได้แล้วครับเป็นผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเฮา อาหาร ตอนนี้ก็ต้นมันก็หายากแล้วครับเริ่มสิบ่มีแล้ว นี่ครับต้นเพิ่น เป็น ขาวๆแบบนี้นะครับ หลายๆจังหน่อย เริ่มมากก็เริ่มสิหล่นหมดแล้วครับเหลือบ่กี่หน่วยแล้วอยู่เทิงก็ได้ สิหมดยามแล้ว โอ้ เหยียบเปเลย อยู่แถวนี้มีหลายต้นครับ สี่ห้าต้น อยู่บ้านนอกเฮาก็บ่ค่อยได้ซื้อหรอกครับพวกนี้ หากิน ไปตามภาษา
ลุงเพิ่มเพิ่นอยู่อันนาอยู่บ่ อีลุงเพิ่มอยู่นาอยู่บ่จ๊ะ บ่เราเอานั้นจ้ะแล้วกำลังสิเข้ามาอยู่เราเอาอันเราเข้าไปบ้าน
บ่
จ้า บ่หนูเว้าอันอันว่าอันที่อันลบพัก ฝากลงไปกับเอ้ยเอาให้เรา
ครับครับ
อ๋อ คุณรู้อันใส่ตำกุ้งบ่ เพิ่นเพิ่นเข้าในบ้านเหรอจ๊ะเดี๋ยวถ่ายหน่อยเด้อเดี๋ยวนางเดี๋ยวหนูไปลงพักมาให้มาฝากที่ลงไปนะ
จ้าเข้าไปในบ้าน จ้าจ้าจ้าได้จ้า
ตำแล้วล่ะสิ ลงพักมาให้เพิ่นไปเพิ่นกิน เอาว่าเอาควายมาใส่พัก
อ๋อจ้า
ไปลก อันไปลกไปให้ไปให้ลุงไปพักแม่ เนาะ เราท่า เดี๋ยวไม่ทำเนาะเฮ้ย
นี่ครับมะกอกเอา นี่แหละครับกกมะกอก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ